แต่ดอก อุ้ย พี่น้องครับ เชียร์ๆ ต้นนี้พี่น้องครับ ปื๊ด พี่น้องครับ นี่ครับ จะมันหน่วยงามให้พี่น้องครับ ปื๊ด พี่น้องครับ เบิ่ง พุ้นน่ะ อู้ พี่น้องครับ บักเชียร์พันธุ์เทศครับ พันธุ์ใหญ่พี่น้องครับ โอ้ย ครับพี่น้องครับ เบิ่งเนี่ย ป๊าด ปื๊ด พี่น้องครับ เบิ่งครับ เชียร์พันธุ์เทศพี่น้องครับ ใส่ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย คือสิแซ่บหลาย ตำบักหุ่ง ตำบักถั่ว ตำบักแตงพี่น้อง พันธุ์เทศพี่น้องครับ บักเชียร์ครับ งามงามพี่น้องครับ พืชผักสวนครัวปลูกอยู่เฮือนอยู่ซานบ้านเฮาพี่น้องครับ ซ้ำแม่นงามหลายพี่น้องครับ เบิ่งนะครับ โอ้ พุ้นครับ บักหุ่งก็ปลูกไว้พี่น้องเอ้ย พุ้นนะครับ บักหุ่งปลูกไว้ ยามสุกพี่น้องก็จะได้มากินนำกันละพี่น้องครับ โอ้ย พี่น้องครับ เบิ่งนี่ บักเชียร์อ่อนซ้อนหลายพี่น้องครับ อ่อนซ้อนนำบ่าวกำธรนะครับพี่น้องเอ้ย พุ้นนะครับ เชียร์เฮาพี่น้อง งามงามเบิ่งบักหุ่งพี่น้องครับ ตำแซ่บๆ ครับ ตำบักหุ่งแซ่บๆ พี่น้องครับ เบิ่งนะครับ บักหุ่งพี่น้องครับ บักหุ่งดำเนินพี่น้องครับ ถ้าพูดกันบักแตงโมพี่น้องเอ้ย คักไห้คักเงินพี่น้องครับ เบิ่งนะ ธรรมชาติอีสานนะครับ ฟังทางพุ้นก็เป็นภูเขางามหลายพี่น้องครับ ฝนกำลังสิตกแล้วพี่น้องครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่พี่น้องครับ นี่แหละครับ อีสานบ้านเฮาครับ ปลูกบักม่วงครับ เต็มต้นครับ บักม่วง บักงิ้ว เฮาก็แจบักงิ้ว ใส่หมอน ใส่เสื่อนอนพี่น้องเอ้ย เป็นของฝากของต้อน พี่ๆ น้องๆ ได้เยี่ยมมายามพี่น้องครับ อุ้ย พี่น้องครับ ใช่แม่นอ่อนซ้อนหลายพี่น้องครับ บักแตงโมครับ บักหลายหน่วยครับ 2-3 พันหน่วยครับ อยู่นี่พี่น้องครับ พุ้นครับ มีฮอดใบยานางพี่น้องครับ <coughs> ใบยานางพี่น้องครับ ใบยานาง หมากเชียเชียพี่น้องครับ โอ้ หมากฮุ่งพี่น้องครับ งามหลายครับ หมากฮุ่งครับ ทางพี้ก็เป็นเฟียงครับ ต้นบักม่วงพี่น้องครับ หมากพริก บุ้ย พี่น้องครับ งามงามพี่น้องครับ หมากพริกพี่น้อง เบิ่งครับ หมากม่วงพี่น้องครับ กำลังสิใหญ่พี่น้องครับ ฝนตกใส่ใหม่ๆ พี่น้องครับ มา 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 มาเด้อพี่น้องครับ มาเอาใบหูดไปกิน ไปก้อย ไปลาบ ใส่นะครับ บักนาวพี่น้องครับ เป็นใบหูดพี่น้องครับ โทษหลายๆ พี่น้องครับ บักนาวใหญ่ โอ้ย บักนาวช่วงนี้ราคาแพงพี่น้องครับ บักพริกก็แพงกันพี่น้องครับ เอ้ย พี่น้องครับ นี่ครับ ปลูกอยู่ปลูกกินนำเฮือนนำซานพี่น้องครับ ตะไคร้ตะข่า มีเบิดพี่น้องครับ เบิ่งนะครับ บักฮุ่ง บักใบหูด บักนาวพี่น้องครับ เบิ่งครับทางพี้ โอ้ย ตกดินเบิด เก็บกินบ่ทันพี่น้องครับ มา มา มาเด้อพี่น้องครับ มาเก็บกินซอยกันพี่น้องครับ บักฮุ่งพี่น้องครับ มาเก็บกินซอยกันเนี่ย บักเชียร์ครับ มันสิหล่นตกพื้นเบิดละพี่น้องครับ เบิ่งนะครับ ใบแหนหมูพี่น้องครับ ลวกกินกับป่น ลวกกินกับปลาพี่น้องครับ ใบแหนหมูพี่น้องครับ แซ่บหลายพี่น้องครับ เบิ่งนะ อีสานบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้องครับ ชีวิตอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับ โอ้ พี่น้องครับ เบิ่งนะครับ ผมจะถ่ายใกล้ๆ กับหมากนี่แหละพี่น้องครับ ใกล้ๆ กับหมากเชียร์พี่น้องครับ เบิ่งนะครับ เดี๋ยวว่าบ่าวกำธรสิบ่ได้ถ่ายหมากเชียร์ให้พี่น้องเบิ่งครับ มา มา มาเด้อพี่น้องครับ มาเก็บหมากเชียร์ไปกินนำแหน่ครับ ใส่ถุงหูหิ้วไปผู้ละ 10 20 หน่วย พอได้ไปตำครับพี่น้องครับ ตำใส่หมากฮุ่ง ตำใส่หมากถั่ว ตำใส่หมากแตง หังแซ่บหลายครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวกำธรหวังว่าพี่น้องได้รับความรู้ความสุขความสนุกสนานนะพี่น้องเนาะ เบิ่งบักแตงโมบ้านเฮาพี่น้องครับ คลิปนี้บ่าวกำธรสวัสดีครับ